ข้อดี สวย ราคาถูก ลูกเล่นเยอะ มี action base แถมมาให้ และมีเอฟเฟกต์มาให้ด้วย ข้อเสีย พลาสติกแข็งตัดแต่งยาก ยังมีคว้านมีเหลาบ้างเป็นบางจุดกดเจ็บมือ ข้อมือหลวม ถือดาบใหญ่ๆไม่ได้เลย คู่มืองงไม่เข้าใจไม่ละเอียด สติกเกอร์ที่ให้มาไม่บอกว่าติดตรงไหนด้วย การเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนร่าง โอกาสพลาสติกหักสูงมาก
เอาละครับ ปัญหาแรกที่เจอเลยนะครับผม ตัวสติกเกอร์เนี่ยไม่บอกนะครับผมว่าอันไหนติดกับอันไหนนะครับ ต้องเอามาลองก็ต้องติดเองนะครับผม แต่พอติดแล้วสวยนะดูดิ พอติดแล้วค่อนข้างสวยเลยครับ ต้องมีสติกเกอร์นะ ถ้าไม่มีสติกเกอร์ข้างในอ่ะติดไม่ได้ไอ้ติดไม่สวยนะนี่ฮะ พอติดแล้วมันทำให้ดูมีมิติอ่ะ มันดูเหมือนมีอะไรอยู่ข้างในไอ้แผงสีไอ้พลาสติกสีเขียวเนี่ยสวยนะครับสติกเกอร์เนี่ยแนะนำว่าต้องติดเลยนะผม แต่การติดสติกเกอร์เนี่ยไม่บอกนะครับว่าใช้ตัวไหนบ้าง ผมก็เดาๆเอาฮะ พยายามดูดีๆครับ
หลังจากที่ประกอบมาได้ครึ่งทางแล้วนะฮะ ตัวสติกเกอร์เนี่ย ผมจะเป็น guideline ให้นะครับ เพราะว่า ตัวสติกเกอร์เนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าให้ติดตัวไหนนะครับ ไม่มีแม้แต่ เลขบอก ที่ตัวสติกเกอร์เลยนะผมไม่มีบอกครับ อาศัยแบบจินตนาการเองล้วนๆนี่ฮะเผื่อใคร เอาเป็นแนวทางนะครับ แต่ตัวเนี้ยผมคิดว่าผมน่าจะแปะผิดนี่ฮะแต่สวยนะครับบอกเลยนะครับ สวยจริงๆครับ เนี่ยก็ครึ่งทางละรู้สึกว่า ตัวพลาสติกค่อนข้างที่จะด้านด้านแข็งๆนะครับ ความรู้สึกนะเพราะใช้ art knife ในการตัดเกรดแล้วรู้สึกมัน ที่ตัวพลาสติกเนี่ยค่อนข้างที่จะรู้สึกแข็งเลยครับผมพลาสติกไม่นิ่มเลย แล้วก็เหมือนเดิมฮะ Exia a s t e r e Frame Go Frame อะไรพวกเนี้ยชิ้นส่วนเล็กๆน้อยๆเนี่ยเยอะมากนี่ฮะชิ้นส่วนอย่างเงี้ยเล็กๆน้อยๆตามข้อตามอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากแล้วมันทำให้ประกอบยากอ่ะเนี่ยชิ้นเล็กๆน้อยๆมันทำให้การคือนิ้วผมใหญ่อ่ะแล้วเวลาจับแล้วก็จับยัดเนี่ยมันค่อนข้างยากครับผมแล้วก็จุดขยับจุดอะไรอย่างเงี้ยก็คือประกบยากครับผมเจ็บนิ้วนะตัวนี้เจ็บนิ้วไม่เหมือน DABAN กล่องที่ผ่านมาอ่ะก็เดี๋ยวไงไปดูส่วนอื่นต่อครับ
เอาละครับอีกส่วนหนึ่งนะครับผม อีกจุดหนึ่งนะครับ คือจุดนี้ฮะ จุดนี้ชิ้นเล็กมาก นี่คือตัวนี้ฮะ ต้องเอามาใส่กับตัวนี้ ซึ่งพอใส่แล้วมันหลุดง่ายมากครับเนี่ยครับ ข้อต่อของเขาเนี่ย มีรูเล็กๆเนี่ยที่เราเห็นเนี่ย เนี่ยคือให้ใส่แบบนี้ฮะ ให้ใส่แบบนี้ แล้วประเด็นคือมันหลุดง่ายมากอ่ะ เนี่ย มันหลุดง่ายนะฮะไอตัวเนี้ย คือต้องระวังนะผมเกือบหายไปหลายทีแล้วตัวเนี้ย จุดนี้เลยครับที่ต้องระวังหลุดแบบไม่รู้ตัวนะครับระวังหายด้วยคือส่วนนี้ C1 โอเคไปส่วนอื่นกันต่อ จุดนี้อีกจุดหนึ่งนะครับไม่ใช่เฉพาะจุดนี้นะ ผมเจอมาหลายจุดละไอตัวพลาสติกเนี่ย ที่ยัดเข้าไปในจอยเนี่ย มันสามารถพับขึ้นพับลงได้นะแต่ว่า โคนมันนะครับผม ไอ้ร่องข้างในเนี่ยร่องข้างในนี่เกิดฝ้านะครับเกิดฝ้าจากการที่ตัวเดือยพลาสติกเนี่ยมันแน่นเกิน แล้วผมฝืนกดเข้าไป พอผมจะกดขึ้นกดลงเนี่ยมันทำให้เกิดฝ้าเหมือนโคนมันจะหักอะ่ะ เนี่ยผมเจอมาประมาณ 3-4 ชิ้นแล้วตรงส่วนของอาวุธนะครับต้องระวังมากๆเลยนะผมโอกาสหักสูงมากเลยครับ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าเนี่ยเป็นฝ้าขาวๆเนี่ย นี่ฮะเนี่ยเห็นไหมฮะเป็นฝ้าสีขาวเนี่ย เป็นสีขาวเลยครับไม่ใช่สีน้ำเงินนี่นะฮะถ้าเห็นชัดเจนเลยเป็นฝ้าออกฟ้าๆเลยนะครับโอกาสหักสูงมากครับมันเพราะมันสามารถขยับขึ้นขยับลงได้เนี่ย มันสามารถกางขึ้นแล้วก็พับลงได้ตัวนี้อีกอันนึงนะฮะ ตัวด้ามจับเนี่ยพับลงมาข้างล่างได้แต่ฝืดมากนะครับ ฝืดมากเหมือนจะหักเลยฮะต้องระวังครับเหลาได้ก็เหลาไปสักนิดสักหน่อยนะครับอันไหนที่ยัดไปแล้วรู้สึกว่ามันไม่สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ก็ให้เหลาออกนิดนึงนะฮะผมไม่งั้นทำไปทำมาหักนะครับผม เอาละครับอีกจุดหนึ่งที่ต้องระวังนะครับผมนี่เลยฮะ ตัวนี้นะฮะ นี่ครับผมที่เขาให้เอาเหน็บ เอาประกบเข้าตรงเนี้ย ผมบอกเลยนะครับประกบก็ยากครับ แล้วเอาออกอ่ะยิ่งยากกว่าอีกโอกาสหักนี่สูงมากเลยนะครับ เนี่ยประกบค่อนข้างยากครับ แล้วพอเอาออกเนี่ย ก็เอาออกยากฮะ เนี่ยฮะ ดึงไม่ค่อยออกฮะ เนี่ย บอกเลยครับจุดเนี้ย ระวังหักนะครับผมเอาเข้าเอาออกบ่อยๆเนี่ย จุดนี้นะครับระวังหักอ่ะอีกจุดหนึ่งนะโอเค พอตหรือว่าอุปกรณ์ ที่เอาไว้ ตกแต่งหรือว่าเอามีมาเพิ่มในกล่องนี้นะครับผมเป็นตัววาร์ปนั่นเองนะครับผมแล้วก็เป็น barrier กัน Double O ด้วยนะครับสวยงามมากโอเคไปส่วนอื่นกันต่อครับผม ส่วนนี้ต้องค่อยๆหน่อยนะครับ ระวังมันจะหักนะครับผมกลัวไอ้ตรงเดือยเนี่ยจะหัก นี่ฮะ นี่ครับผม สวยสดงดงามครับ นี่เลยครับผมสวยงามมาก ประกอบไม่ยากครับแต่ก็ต้องระวังหักด้วยนะครับผม ลูกเล่นตัวนี้ก็สามารถบิดได้นะครับ แต่บิดแล้วมันก็จะหลุดนะฮะต้องค่อยๆนะครับผม บิดได้ครับบิดให้เป็นแบบนี้ นี่ฮะอันนี้แข็งมากต้องระวัง บิดได้ แต่โครงมันก็ นี่ฮะ อันไหนบิดง่ายก็บิดง่ายนะครับ นี่ก็บิดง่าย อันนี้บิดง่าย
แต่อันเนี้ยบิดยากมาก กลัวหักมากเลยนะครับ เสียวหักครับ
นี่ครับผม
เอาละครับไอตัวเนี้ยที่มันโยกไปเอ็นมาดูไม่ค่อยแข็งแรงเนี่ยจริงๆแล้วมันมีวิธีนะครับมันก็คือแค่ขันน็อตให้มันแน่นนะครับผมตอนนี้ผมขันน็อตมันอ่อนๆไว้ไม่แน่นมากถ้าเกิดขันแน่นเลยปุ๊บมันจะไม่เอียงไม่โยกแล้วก็ไม่ล้มง่ายนะครับผมอยู่ที่การขันน็อตนะจะเอาแน่นมากแน่นน้อยนะ
ในส่วนนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่เหลือนะครับผมตัดออกจากแผงทั้งหมดเลยนะครับเผื่อได้ใช้ประโยชน์กับตัวอื่นๆนะครับส่วนพวกนี้คืออุปกรณ์ที่มีทั้งหมดในตัว Exia นะครับมือที่ให้มาทั้งหมดมี3คู่นะครับผมให้มือมา3คู่แบบกำแบบแบแล้วก็แบบขยับได้ทั้งนิ้วกลางนิ้วโป้งแล้วก็นิ้ว ทั้ง5นิ้วครับผมขยับได้ แล้วก็นี่ก็เป็นอุปกรณ์ในการแปลงร่างเปลี่ยนร่างกันนะครับสติกเกอร์ผมก็ใช้ไม่หมดครับผมสติกเกอร์ก็ใช้คร่าวๆส่วนไอ้ตัวไม้ขาวๆเนี่ยพลาสติกขาวๆเนี่ยเอาไว้งัดแงะแซะเวลาแปลงร่างนะครับไม่ได้มีอะไรพิเศษนี่ก็เป็นอุปกรณ์ทั้งหมดที่นอกเหนือจาก backpack แล้วก็ตัวหุ่นนะครับผมเท่านี้ครับ
เอาละครับหลังจากที่ประกอบแล้วนะครับผมบอกได้เลยนะครับว่าตัวนี้สวยมากครับการดีไซน์ของเขาค่อนข้างที่จะลงตัวครับแล้วก็เหมือนกับตัวของลุง BANDAI ที่ทำเป็น Metal Build นะครับผมตัวนี้เนี่ยอยากจะบอกเลยนะครับว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าเก็บเลยนะครับผมเรื่องราคาที่มันไม่แรงจนเกินไปนะครับผมรู้สึกว่าราคา 1,000 บาทเนี่ยแต่ทำได้ออกมาดีได้ขนาดนี้ถือว่าคุ้มมากเลยนะครับผมตัวนี้ ในส่วนของข้อเสียกันบ้างนะครับผม ตัวนี้เนี่ยบอกเลยนะครับผมไม่เหมาะกับคนที่เพิ่งมาเล่น Gundam นะครับเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะเจ็บนิ้วนะครับผมภาษา Gunpla เขาก็เรียกว่าเจ็บนิ้วนะครับแล้วมันก็ยังมีชิ้นส่วนบางชิ้นส่วนเล็กๆเล็กๆน้อยๆที่มันยังมีหลุดมีร่วงนะครับผมอย่างของผมเนี่ยตัวเนี้ยเจอปัญหาก็คือตัวสะโพกเนี่ยมันหลุดมาทั้งชิ้นเลยนะครับผมจัดท่าไปจัดท่ามาก็หลุดเอาเลยดื้อๆอย่างนั้นนะครับผมแล้วตัวเขาเนี่ยส่วนหัวเนี่ยก็หลุดค่อนข้างง่ายเหมือนกันนะครับตัวสติ๊กเกอร์เนี่ยก็ไม่บอกนะผมว่าต้องติดตรงไหนนะผมก็ติดมั่วๆไปสรุปผมก็ติดผิดอยู่ชิ้นหนึ่งติดผิดอยู่ 2-3 ชิ้นนะครับผมตัวพลาสติกเนี่ยสีอะทำออกมาได้สวยครับร่องลึกคมสวยใช้ได้ครับแต่พลาสติกตัวนี้แข็งนะครับแปลกนะฮะล่าสุดคลิปก่อนที่ผมประกอบซาซาบิไปเนี่ยการใช้ Art Knife เนี่ยมันค่อนข้างที่จะนุ่มมือนะครับแต่ตัวเนี้ยผมใช้ Art Knife แล้วไม่รู้ว่าคือตอนแรกผมเข้าใจว่า Art Knife ผมมันไม่คมผมก็เลยเปลี่ยนใบมีดแต่เปลี่ยนมันก็เหมือนเดิมครับคือพลาสติกมันแข็งนะครับผมตัวเนี้ยผมพยายามเวลาที่ตัดเกรดแล้วจะรู้สึกได้เลยครับว่าตัวเนื้อพลาสติกเนี่ยมันค่อนข้างแข็งเป็นพลาสติกที่ เหมือนเนื้อมันแข็งขึ้นกว่าเดิมนะครับผมแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับผมที่อยากจะบอกเลยว่าการขยับขาเนี่ยตรงต้นขาหรือว่าตรงโคนขามันเนี่ยมันโอกาสที่เราบิดไปบิดมาจัดท่าเนี่ยมันดีดหลุดออกมาเองได้นะครับของผมเนี่ย ก็แปลกดีเหมือนกันที่สำคัญนะครับมือเนี่ยการจัดท่าหรือถือดาบเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ได้เลยครับผม GN Sauce ทั้งหลายทั้งปวงของเขาเนี่ยมันถือได้เฉพาะชิ้นที่มันเล็กๆอ่ะแต่พอเป็นชิ้นใหญ่เนี่ยมันหนักแล้วก็แขนมันห้อยตัวนี้ออกแบบตรงข้อมือไม่ค่อยดีครับค่อนข้างที่จะบิดไปบิดมาก็หลวมครับผมพอหลวมปุ๊บถืออาวุธถือดาบหนักๆก็หลุดลุ่ยล่วงจัดท่าไม่ได้เลยนะครับผมตัวนี้นี่แย่ครับข้อมือนี่แย่มากๆพวก part อาวุธเนี่ยที่เขาให้มาที่เป็นตัวพลาสติกสีเขียวเนี่ยผมทำหักนะเกิดจากการที่ผมพยายามจัดท่า
บน Action Base แล้วมันร่วงตกลงมาครับแล้วมันตรงปลายมันลงมันก็เลยทำให้มันหัก ซึ่งแบบเสียความรู้สึกมาก คือไอ้ปลายแหลมๆเนี่ยโอกาสหักสูงมากครับเวลาตกหรือว่าทำร่วงเนี่ยต้องระวังเลยนะครับผมแล้วก็ตัว manual นี่ครับผมก็ค่อนข้างที่จะงงๆหน่อยนะครับบอกให้เราใส่แบบนี้ไอเราก็ใส่พอใส่ไปปุ๊บกลายเป็นไม่ถูกล็อกแล้วกลายเป็นว่าเราไปฝืนพอฝืนปุ๊บอีเดือยที่มันต้องประกบกันมันอ้าออกก็กลายเป็นเกิดขึ้นฝ้าแล้วก็ไม่สามารถที่จะเปิดแล้วก็ค้างได้ครับเปิดแล้วก็ร่วงเปิดแล้วก็ร่วงโอ้โหแย่เลยครับผมในส่วนของไอตัวพลาสติกสีเขียวก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมเวลาตัดออกมาแล้วมันเห็นรอยฝ้าชัดเจนเลยนะครับก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่รู้สึกว่ายังต้องทำให้ดีกว่านี้นะครับผมมาพูดถึงจุดขยับนะครับผมจุดขยับเนี่ยค่อนข้างที่จะขยับได้เยอะนะครับผมแต่นะครับผมสิ่งที่ไม่ชอบที่สุดเลยนะครับคือมันฝืดครับทุกส่วนเกือบจะทุกส่วนของตัวนี้หมุนแขนพับแขนงอแขนฝืดหมดทุกจุดนะครับบอกได้เลยนะครับผมบิดไปมากๆกลัวหักครับก็เลยไม่ค่อยจัดท่าอะไรมันมากมายนะครับผมส่วนขาเนี่ยก็ขยับง่ายหน่อยแต่ตรงต้นขาเนี่ยค่อนข้างที่จะกลัวหักครับกลัวจัดท่าไปท่ามาบิดไปบิดมากลัวหัก เพราะตรงเดือยต้นขาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะบอบบางเหลือเกินนะครับผมแต่ตรงแขนตรงอะไรเนี่ยจุดข้อพับต่างๆของส่วนแขนเนี่ยโหเลวร้ายมากครับผม backpack หลังนะครับ backpack หลังเนี่ยเหมือนเดิมเลยครับผมการขยับหรือการหมุนอันนี้มันฝืดพอมันฝืดปุ๊บโอกาสหักมันสูงมากเลยครับซึ่งเราก็ไม่กล้าบิดมันมากมันเลยทำให้การจัดท่าเนี่ยมันยากมากเลยนะครับผมส่วนในเอฟเฟกเนี่ยที่เป็นไอตัว warp ของมันเนี่ยให้ตัวพลาสติกใสมาสามารถบิดขึ้นบิดลงได้บางอันก็บิดขึ้นง่ายๆนะครับผมเจออยู่อันนึงพอใส่ปุ๊บบิดไม่ได้เลยพอบิดไปบิดมาเหมือนจะหักขึ้นฝ้าผมเลยไม่ทำอะไรกับมันเลยแล้วก็มีอีกอันนึงพอดึงเข้าดึงออกเพื่อที่จะเอามาใส่อาวุธแล้วก็เพื่อที่จะมารีวิวเนี่ยดึงออก 2-3 ทีครับหักเลยก็กาวทีเดียวเลยครับผมทีนี้ตัวนี้บอกได้เลยครับผมมีบางส่วน ที่กาวไปเลยนะครับกาวได้กาวไปเลยนะผมถ้าเป็นส่วนโครงในเนี่ยของผมเนี่ยโครงในมันเปิดตรงช่วงเอวเพราะว่าเอวกับสะโพกมันต่อกันแล้วมันหลุดคือมันหลุดออกมาทางเบ้าเลยครับผมแล้วส่วนเอวเนี่ยบอกได้เลยนะผมโอ้โหเวลายัดต้องระวังนะครับถ้าใครยัดไม่เป็นเนี่ยเขาอาจจะหักแล้วก็ตรงหน้าอกที่เป็นแผงสีขาวเนี่ยก็อาจจะหักได้ด้วยนะครับผมต้องระวังด้วยนะครับผมไอการแปลงร่างอีกนะครับผมไอการดึงชิ้นส่วนออกมาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะฝืดครับเวลาทำเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงครับคือตัวเนี้ยที่ผมได้มาผมรู้สึกว่าจุดขยับมันทั้งฝืดทั้งแน่นนะครับผมมันก็เลยทำให้การจัดท่าแล้วก็แปลงร่างหรือดึงเกาะออกมาเนี่ยค่อนข้างยากเลยนะครับลืมอีกส่วนหนึ่งครับผมอีกส่วนหนึ่งก็คือ Action Base นะครับ Action Base ที่ให้มานี่ก็สวยในระดับหนึ่งนะครับผมแต่มันก็จะเวลาเราจะ ทำอะไรก็ต้องดูคู่มือดีๆนะครับ เพราะว่าถ้าเราขันน็อตมันไม่แน่นแล้วไอตัวจัดท่าจัดทางของ Action Base เนี่ยมันจะหลวมนะครับ ก็มีเท่านี้นะครับผมส่วนที่รู้สึกว่ามันยังเป็นปัญหาอยู่นะครับ ส่วนข้อดีเนี่ยก็มีอย่างเดียวเลยครับ คือมันถูกตัวนี้ของแท้ล่อไปเกือบหมื่นนะครับผมหรือหมื่นต้นๆซะด้วยซ้ำแต่ตัวนี้ทำออกมาคล้ายเลยนะครับผมอาจจะไม่เหมือนทั้งหมด แต่คล้ายมากๆในราคา 1,000 กับอีก 50 บาทนะครับผมซึ่งมันถูกแล้วมันสวยครับตัวนี้ถ้าใครอยากได้ก็ลองซื้อประกอบดูครับแต่ก็ต้องให้ระวังเป็นอย่างมากเลยนะครับผมอาจจะหัวร้อนนิดนึงแต่ถ้าใครที่ยังลังเลอยู่หรือว่ายังไม่กล้าที่จะซื้อนะครับก็ไปลองตัวอื่นก่อนนะครับผมของDABANตัวที่เล่นง่ายๆประกอบง่ายๆก็ยังมีอยู่นะครับผมก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบก็คือการที่เขามีท่าเยอะจัดท่าได้เยอะนี่แหละที่ผมชอบนะครับแล้วก็ prop จุด warp barrier อะไรของเขาเนี่ยมันดูแล้วมันอลังการนะครับผมโชว์สวยครับก็มีเท่านี้แหละครับผมที่รู้สึกว่ามันดีเท่านี้เองจริงๆเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็พอจะทำให้หลายๆคนตัดสินใจได้นะครับผมว่าจะเลือกหรือไม่เลือกจะซื้อนะครับผมก็เอาเป็นว่าตัดสินใจกันดูนะครับผมก็จบแล้วนะฮะสำหรับคลิปนี้
ทั้งหมดที่พูดมานี่ก็เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับผมบวกกับกล่องนี้ที่ผมได้ประกอบนะครับโมจีนแต่ละกล่องมีข้อผิดพลาดข้อดีข้อเสียต่างกันแน่นอนครับแต่ละกล่องไม่เหมือนกันแน่ๆนะครับ
เพื่อนๆ คนไหนที่เข้ามารับชมกันครั้งแรกก็อย่าลืมฝากกดติดตามและกด Subscribe กันให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันนะครับแล้วก็ไม่พลาดGUNPLAตัวใหม่ๆที่จะเอามารีวิวให้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กันให้ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าขอบคุณมากสวัสดีครับ เอาละครับโหมดนี้นะครับบอกเลยนะครับผมว่ามันยากมากการที่จะเอาเฟรมแต่ละชิ้นออกเนี่ยแล้วก็เอาไอ้ส่วนท่อไอ้ถังพลังงานเนี่ยโอ้มันยากครับในส่วนนี้ไม่แนะนำเลยเพราะว่าโอกาสหักเนี่ยสูงมากผมงัดไปงัดมาเกิดฝ้าหลายชิ้นเลยนะครับผม